การ์ตูนเด็กน้อยกับควาย เสนอตอน จับอึ่งอ่าง
เจ้าเด็กน้อยตื่นมากินข้าวได้แล้ว เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ๋นี่เราต้องกินข้าวกับปลาแห้งอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันเบื่อแล้วนะ ทดกินหน่อยแล้วกัน เหลือตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โอ แล้วพรุ่งนี้เราจะกินอะไรกันล่ะ เห็นที่เราต้องไปจับอะไรมาไว้เป็นอาหารแล้วล่ะ แล้วจะจับอะไรกันดีล่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆ น่าจะมีพวกกบ พวกอึ่งอ่างนะ โอเค นายกินข้าวเสร็จ พวกเราไปกันเลยนะ เราจะไปจับที่ไหนกันดี เราไปดูที่สระน้ำกันดีกว่า น่าจะมีกบอยู่นะ เอ๋ไม่เห็นจะมีกบเลย พวกกบไปไหนกันหมดเนี่ย อืม น่าไปหาที่อื่นกันดีกว่า เห็นเขาว่าแถวนี้มีจระเข้ ไม่มีหรอก ข่าวลือทั้งนั้น นั่นน่ะสิ ตรงนี้ก็ไม่มี ไปดูที่อื่นกันเถอะ เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆ อยู่ไหนอยู่ไหน ฉันเหนื่อยแล้ว พอพักก่อนแล้วกัน แถวนี้ไม่มีละมั่ง มีแต่ทุ่งนากับบัวเท่านั้นแหละ เอ๊ะ นี่มันกบนี่นา เอ๋นี่ไงฉันจับได้แล้วอึ่งอ่าง โห นี่มันลูกอึ่งอ่างนี่นะ ตัวเล็กอย่างนี้จะกินอิ่มได้ยังไงล่ะ นี่ลูกอึ่งอ่างแสดงว่าแม่มันต้องอยู่แถวนี้แน่นอน งั้นเราแยกย้ายกันหาแถวนี้แล้วกัน โอเค มายังไงเนี่ยเจ้าวัว ดื้อ ดอก ตับตี อา โอ เจ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า ดอกเลย ตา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 đi vô đâu tay bờ chơi. เอ๊ะไปแปะไม่เอาตัวอย่าง
อ๋อ แม่อ้วนไปหน่อย กระโดดไม่ไหวเลย เอ๋ แล้วตัวอะไรมาเหยียบลูกกบล่ะเนี่ย
ใหญ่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 
ใหญ่เท่านี้ไหม
ได้แล้วที่อี
ใหญ่เท่านี้ไหม
ใช่แล้วใหญ่เท่านี้แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าจับได้แล้วอึ่งอ่าง นี่ถ้ามาเช้านิดเดียว คงจะท้องแตกไกลสินะ
ใหญ่เท่านี้ไหม
ยายดีอี จับได้แล้วกำลังพองตัวพอดีเลย โอ้โอตรงนี้ก็มี
ใหญ่เท่านี้ไหม
ได้แล้วดีอีทำไมแกมาอยู่สูงจังเลย ได้อีกตัวแล้วครับ เอาล่ะเจ้าควายกลับบ้านได้แล้ว เอ๋ฉันเพิ่งจับได้สี่ห้าตัวเอง แค่นี้ก็พอแล้ว เราจับแค่พอกิน โอเค นายแน่ใจนะ ว่านายจับแค่พอกิน ใช่แล้ว พอกินทั้งเดือนไง ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะใช่เหยียบอะไร
เอ๋ แล้วตัวอะไรมาเหยียบลูกกบล่ะเนี่ย
ตัวอะไรตัวใหญ่อยู่ตัวโตโต
หัวโตเท่านี้ไหม
ตัวโตตัวอีดี อึ่งอ่างเยอะขนาดนี้ นายจะไว้ที่ไหนเนี่ย นั่นเอาไว้ในโอ่งก่อนก็แล้วกัน โอเค ต่อไปนี้เราก็มีอาหารกินเป็นเดือนเดือนแล้ว เอ๋ นี่มีลูกอึ่งอ่างด้วยนี่นา เอาไปปล่อยเธอสงสารมัน เอาละไปได้เจ้าอึ่งอ่างน้อย กุ๊กกุ๊กกับ เอาล่ะไปทำกับข้าวกันดีกว่า จะทำอะไรกินดีล่ะ เอาอึ่งอ่างลวกจิ้มไหม ไม่เอาแหละ มันลื่นๆ นั้นทำแกงจืดอึ่งอ่าง อยากใช่ลูกออด ไม่เอา เอาอึ่งอ่างไปย่างดีกว่า อึ่งอ่างย่างนี่อร่อยจังเลย ใช้กินข้าวได้เยอะเลย ฉันนอนไม่หลับเลย เมื่อไหร่พวกอึ่งอ่างจะหยุดร้องสักทีนะ ก็นายอยากจับมาเยอะเกินไง ฉันว่าพรุ่งนี้เอามันไปปล่อยและหาจับอย่างอื่นดีกว่า อืม ก็ดีนะ ไม่งั้นพวกเราไม่ได้นอนแน่นอน นั่นคืนนี้อดทนนานหน่อยแล้วกัน